สวัสดีครับ วันนี้มีพี่ท่านหนึ่งมาถามเกี่ยวกับผมร่วงเนาะรักษามาสักพักหนึ่งแล้วตรงนั้นกิน Regenesis อ่าก็เลยวันนี้เลยสมมุติว่า อันนี้เป็นคนไข้เนาะบางทีคุยคนเดียวมันเขินไงแล้วก็มีคนไข้เข้ามาร่วมด้วยมา โอเคอันดับแรกสุดถ้าเกิดสมมติว่าคนไข้เดินเข้ามาร้านแล้วถามว่าแชมป์เนี่ยพี่ผมร่วง โอเคทำไงดีกินยามาตั้งนานแล้วอันดับแรกคงมองอย่างนี้ก่อนครับหนึ่ง หัวคนไข้อ่าถ้าเกิดสมมติว่ามีรังแคบนหนังศีรษะหรือว่าพอสางไปปุ๊บมีรอยอับชื้นบนหนังศีรษะหรือว่ามีใส่หมวกกันน็อกมาอาจจะต้องลองพิจารณาถึงเรื่องของความอับชื้นบนหนังศีรษะเป็นหลักก็อาจจะต้องบอกว่าพี่สระผมให้ดีหน่อยใช้แชมพูขจัดรังแคบ้างไหมเอาหมวกกันน็อกตากบ้างหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดปกติแล้วไม่ดูแล้วหัวสางขึ้นมาก็ดูสะอาดดีนี่แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าขอบตาดำคล้ำนะครับถ้าขอบตาดำคล้ำดูหน้าโทรมๆก็จะเป็นกลุ่มของอาจที่จะนอนน้อยดื่มน้ำน้อยแล้วมีภาวะเครียดอยู่ถ้าเกิดอย่างนี้ก็ต้องบำรุงว่าแบบเฮ้ยพี่ถ้าเกิดเป็นแบบนี้เนี่ย อาจจะต้องนอนพักให้เยอะขึ้นนิดนึงนะครับ ดื่มน้ำให้เยอะขึ้นถ้าเกิดพี่บอกว่าพยายามทำแล้วนะแต่มันยังดูไม่ดีอาจจะค่อยๆพิจารณาในการกินกลุ่มวิตามินซีกินคอลลาเจนนะครับหรือว่ากินเป็นพวกไบโอตินหรือสังกะสีซึ่งมันจะช่วยในการบำรุงผมขนและเล็บนะครับแต่ถ้าเกิดบอกว่าโอ้โหก็ปกติพี่กินแล้วนะยาบำรุงพี่ก็กินหมดทุกอย่างถ้าอย่างนั้นเฮ้ย ทุกอย่างดูโอเคหมดเลยนี่ถ้าอย่างนั้นกรรมพันธุ์ก็ต้องดูเหมือนกันว่าปกติถ้าปกติเอ่อผมหลุดร่วงง่ายคุณพ่อคุณแม่มีแนวโน้มที่จะผมผมน้อยหรือผมบางเป็นพิเศษก็อาจจะเป็นลักษณะของกรรมพันธุ์ได้นะครับอย่างในเคสของพี่พี่บอกว่าเอ้ยเนี่ยฉันกิน Regenesis Regenesis คืออะไร Regenesis จะเป็นยาในกลุ่มของพวกตัวไบโอตินแล้วก็เป็นวิตามินต่างๆที่เอาไว้ใช้ในการบำรุงผมขนและเล็บอยู่แล้วแต่ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นน่ะส่วนใหญ่ฉันจะแนะนำว่าให้ดูแลในเรื่องของสุขภาพภาพรวมของตัวเองนะครับดื่มน้ำแล้วหรือยังนะครับนอนพักผ่อนเป็นยังไงกินอาหารทั้งผักผลไม้และเนื้อสัตว์ครบแล้วใช่ไหมถ้าเกิดดูแลพวกนี้ครบหมดเรียบร้อยแล้วก็อาจจะเริ่มดูแลเกี่ยวกับพวกเปลี่ยนยาสระผมมาหรือเปล่านะครับถ้าเกิดทุกอย่างแฮปปี้หมดแล้วค่อยไปดูในกลุ่มของพวกวิตามินและแร่ธาตุโอเคสวัสดีครับ